มีโชค 9 งวดติดที่ส่วนตัวหนูใช้จุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอกแล้วก็บอกปู่หนูทำประมาณ
ล้างสิ่งต่าง เดี๋ยวพระอาจารย์ชี้แจงตอน
3 วันติด 5 วันติดแล้วแต่
เมื่อสักครู่นี้ถวายอะไรไป
พ่อแก่ เป็นพิธีกรรมหรืออาบ
ผลไม้ 9 อย่างหนูศรัทธาเขาอะค่ะ
จ้ะ
น้ำมนต์สิ่งไม่ดี
เคยมาครั้งแรกแล้วกลับไปก็มีโชค 9 งวดติด
นะ ล้างสิ่งต่าง
แล้วหนูก็เลยมาหาปู่ตลอดเลย
เขาปัสสาวะจังไรเราอาจจะไปโดนไปต้องไปผ่านมา
พอมีเรื่องอะไรนึกถึงปู่ปู่ก็ช่วยตลอดสำเร็จผลตลอดแค่ให้นึกถึงแล้วก็ท่องลือลือลือเรียกชื่อเขาแล้วก็บอกชื่อนามสกุลเราแค่นี้ก็ได้ค่ะได้จริงๆ
ถูกขับไล่ออกไป โดนเศรษฐีใหม่
หนูก็เลยศรัทธาเขามากเลยตอนแรกหนูก็ไม่รู้จักหรอกแฟนพามา
ใจ
อืมอืม
แล้วแหละมาครั้งแรกก็เลยได้โชคกลับไปหนูก็เลยศรัทธาเขามาตลอด
อืม อืม วิธีการขอทำไมถึงสัมฤทธิ์ผล
นะ ไอตอนยังมีที่
ส่วนตัวหนูใช้จุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอกแล้วก็บอกปู่หนูทำประมาณ
เดี๋ยวพระอาจารย์ชี้แจงตอน
3 วันติด 5 วันติดแล้วแต่
เฮ้ยนี่คือเนาะ
ก็สำเร็จผลล่าสุดที่ได้โชคเหรอ
เฉพาะฉันนี่ก็ทำมา 20
เออ
ก็ยกมือไหว้นึกถึงเขาก็อยู่ที่ดวงด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
กว่าปีแล้ว ให้โยมประมาณ 25 ปีนะ
<laughs> มาแก้
อันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยมาแก้เนี่ย
โหยนับไม่ถ้วนเลย
นับไป
<laughs> แนะนำค่ะเชิญมาด้วยแรงศรัทธาจริงๆค่ะ
อืมอืมนะ
ค่ะ
อาจจะได้ปังๆบ้างเนาะอันนี้ติดต่อต่อเนื่องกันหลายสิบงวดแล้วนะ
ค่ะ <laughs>